สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าพี่น้องเบิดซุผู้ซุคน พบพ้อกับช่องแม่น้องเท็นคือเก่าพี่น้องจ้า ฝนตกรินอีกแล้ว โอ้ น้ำเต็มไฮ่เต็มนาอีกแล้ว <coughs> บ่ทันลงไฮ่นาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิไปซื้อแนวกินก่อนเฮือนเสี่ยว เกาเหลาเฮา จักนางปิ้งนางทอดนางดอก ไปเบิ่งแนวกินก่อน ปกติ สบายดีพี่น้อง ย้านหัวเปียกมันสิหนาวพี่น้องเอ้ย ฝนตก สาวจ้อยกำลังขนกล้าไปดำนาโนนกับเขาอีเอื้อย แล้วก็เขยหล้าเจ๊ดำเนาะ ส่วนเฮาจะไปหาซื้อแนวกินก่อน ว้าย ประตูก็ปิดอีกบาดนี้ มินนี่บ่อยู่เนาะ เมือบ้านปรังเรียบร้อยแล้วจ้ะ ลูกชาวนาพี่น้องเอ้ย เมื่อยก็สู้ มินนี่กุชชี่บ่ออกซ้ำ <laughs> กุชชี่ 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 ปกติสิไปอยู่ไฮ่นานำผู้ใด มื้อนี้ฝนตก <coughs> กุชชี่ <laughs> พวกบักดื้อบักแสบ ไปก่อนพี่น้อง ไป เดี๋ยวมันสิแฮงกว่านี้เนาะ ทางขึ้นบ้านน้องเต้พี่น้องเอ้ย เปื้อนเปื้อน นี่ทางลงสีสว่าง เฮาก็สิบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้อง ไปนำทาง ย้านพารถล้มจ้า ฮอดเฮือนเสี่ยวไปแล้วบาดนี้ มันมื่นเด้ บ่อนเกาเหลาล้มตอนนั้นก็อีแม่สอนบ่อนนี่นะ หน้าเฮือนเฮานี่ สิฮู้แหละการทำนา ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ทางกะโพดกะโพดก็สิม่วนถิ่มแขว แขวแฮงกะหลายอยู่ อันสุดเท่าใดเฮ้ย อันนี้นะ บ่เสี่ยว
ฮะ
เสื้อกันฝนมื้อนี้
30
คือว่า 25 คือฮอด 30 ไวแท้
ว่า
ขึ้น
ขึ้นราคาเนาะพี่น้อง
โพดโพ
อย่างมันขึ้นราคา สบายดีพี่น้อง
เพื่อเกี่ยวข้าวเนาะ ฮะ เพื่อดำนาแล้วอย่า 30 40 อยู่ 50
ตัวละ 100
มันขึ้นทีละ 20 เนาะ เสื้อกันฝนตัวละ 100 บาท บ่แพงนะพี่น้อง ห่อหยอกมันซื่อๆดอก โอ้ย หนทางอีหลี ลอยกูจนคลานมา
เฮ้ย มึงเป็นจังไงนะ
ฮะ
มึงคอยขี่มาบ่
เออ
กันลูกว่าอยากซื้อร่ม อยากยืมร่มบ่วะ เจ้าอย่ายืมเถาะร่ม เจ้าจะคือพารถร่ม ขี่ได้จังได๋นะมือเดียว
แล้วสิยืมไปใส่
ซื้อเอาเสื้อกันฝนข่อยเนี่ย
ได้ยังคนงานมื้อนี้นะ
บ่ได้บ่ได้
สามแยกนะบ่
นี่นะนี่คนงานบ่ลงซะ
เป็นหยังนะ
พักผ่อน
เอ้า เป็นหยังเขาคือพักผ่อน
ก็อย่าจ้างเลย <laughs> เสียอารมณ์มาสามมื้อเลย ยกเลิกแล้ว บ่เอาแล้วเด้อ เมื่อวานนี่ก็มาเขาเต็มกว่าซ้ำ
เอ้ย
ไปด่าผู้อื่น
เอ้า นี่
เออ บัดมามื้อนี้เขาว่าพักผ่อน
ลีลา
บอกเลยเด้อแม่เอ้ย บ่เอาก็อย่าว่ะ หาจ้างบ้านเขาเอง หอยดำ
ตับไก่มันทันได้สุกจักอันแล้วบ่ ตับไก่นะ
กำลังปิ้ง หอยดำไปว่ะ
อันนี้เลย
มันบ่ไหว
อันคนงานกับลีลาบ่ มาให้กับเราหนึ่งข้าวถาเป็นหัว เป็นกระซ้ำใหญ่
มันคุมบ่เองว่าเขาคืออยู่ว่า
โอ้
ตะเป็ดกับเป็ดกับซองโตเว้ย
มันคือบ่ให้กู
ฮะ
บ่ให้เป็ดกู บัดเกี่ยวข้าวปีหน้ากูจะมาคืน
เด้นี่ปิ้งให้เขากินแล้ว
ขาเป็ด
ฮะ
ขาเป็ดสองตัวผู้
ขาเป็ดก่อนมื้อวัน
ในไซปิ้งเป็ดนั่นน่ะ มากูซิมก่อน
มันก็คือ
ของอีแม่แล้วสิ
ก็ได้ว่ากันแล้วว่าวิผู้กินสิปิ้งตับไก่พี่น้องเอ๋ย โอ้โห จะมันตื่นสวย
ตับเป็ดเลย
ฮะ
ตับเป็ด
ตับเป็ดบ่
มึงอย่าปิ้ง มึงอย่าพลิกแฮงเด้อ
แล้วตับมันสิโยด
เดี๋ยวตับมันจะโยด
คนงานนางลีลาบ่ อย่าไปจ้างนะ
สิเมือละบัดนี้เฮ้ย
สิเมืออีกเลย
เออ อยากเมือก็เมือโลด
เออ สิเมือเลย
ข้อยก็บ่เอาแล้วว่ะ
โอ้ย
ข้อยก็บ่ไหว
ถ่ายอยู่สามมื้อ โหดโพนเฮ้ย
เออ เล็กน้อยเนาะ
โอ้ย เด็กน้อยก็แม่นสิว่าบ่จ้างเนาะ
คงมาเนาะผู้ใหญ่เนาะ
โอ้ ผู้ใหญ่พาลงมันก็ลงแหละ เด็กน้อยก็ได้
เขาเมือกูเอาเงินเขาก่อนเนาะ
โอ้
มันก็บ่กินข้าวเลย
ป้ามันสิได้เข้าโรงหำโรงเรียน เขาสิปิดเทอมบ่แหละ
เพิ่นอยากเขาเลยเรียนกัน
ก็เบิ่งสมัยเฮาแต่ก่อนน่ะ มื้อละ 80 บาท ไปดำนารับจ้างประคองพู้น
เนาะ เฮา
เกี่ยว
หัวใจหมูบ่เจ๊
12,000 ไปกับเขา
หัวใจหมูพี่น้องจ๋า
เฮานี่เขาแบบว่ามีงานนะเฮ้ย สู้ตายค่ะ
แม่น
สู้ตายพี่น้อง คันบ่ได้เฮ็ดเวียกนี่
แม่น ตะกี้พี่น้องเอ้ย ดำนาเจ้าของแล้วก็ข้ามไปดำนาประคอง <coughs> พอได้มาซื้อสิ้นซื้อแพรซื้อสมุดของเฮียนนะเฮ้ย
บ่ได้ขอเงินแม่เนาะ
โอ้ ตะกี้นะหาเอง ซื้อสิ้นซื้อผ้าถุงเนาะ ซื้อเสื้อขาวเฮานะ ซื้อมาเป็นครั้งแรกน้องนุ่งลาย ไปดำนาประคองกับพ่ออีหลัด กับบ่าวลาพาเพลินนะ อดีตพี่น้องเอ้ย ตอนยังเป็นเด็กน้อยเฮียน ป.2 ป.3 แบบ การไปเฮ็ดนาประคองก็ได้ <coughs>
ว่าเอ้ยนางของหมอกนี่เรื่องหยากล้วยหยายังไปเสียแล้วคุณเฮา
แม่นแล้ว
เรื่องนี้แล้ว เรื่องหยากล้วย
แบบตับมันปิ้งไฟแห้งบ่ได้นะ
อ่อนๆเนาะ
ไฟแบบคันไฟแบบนั้นมันสิบ่สุกเด้
เฮาบ่เอาแต่ปิ้งแต่เช้านี่
ว่าคิดว่ารอบเช้ามันบ่ค่อยมีคนซื้อ
ต้มยังใส่ควรๆอยู่นะ
กะเพ
มันปองนะกูสิ
กาเพ
มันปองลูก
ปิ้งกับแม่ใหญ่เนาะ
ตอนแรกคุณเขาก็มาส่งกัน
<coughs> เขาเสียเบ้เขาแล้วไปเรียบร้อยบ่ล่ะ เขาอะไรเนี่ยซะ ตาดำเนี่ย ตาดำก็แล้วแล้วบ่ เออ เขาว่าข้อน่ะเตะแล้วเรียบร้อยบ่แล้วบ่เฮ้ย
บ้านมันดำขาคุณคนนี้
หายแล้วนี่เราสิ
ฮะ
เราลูกกาถาได้ดิ พักผ่อนกับลูกกาถา
พี่น้อง อันคนงานก็ลีลาอีก โลกาถ่า กะลาวพอหนึ่งเขาถ่า
โอ้ย เขาลูกกามาสามมื้อแล้วล่ะ
กะลาวกับโลกาสามมื้อถ่าคนงาน
นี่จะได้อันคนในหมู่บ้านสองคน ลูกยายหงเลย ดำนาน่ะไวไวมึง หน้า 10 กว่าไฮ่ว่านี่มันเละ เกือบเละ
ของมึงนะ น่ะ ให้มันมื้อละ 300 โลดเท่านั้นน่ะ
พอจ้าง 300
มื้อละแสนมาโลด
เออ เพราะว่านางมาอันพากันมาอีกเรื่อง
อีหลีพี่น้องเอ้ย แบบว่า
เฮ็ดเวียกก็บ่ได้ขี้แบ
เฮ็ดเวียกบ่ได้ขี้บอกขี้แบ กินแล้วลงเลยนะ มื้อละแสนกีบไปโลด อีหลี
บ่ มันก็พอใจจ้าง
บ่ต้องลีลาเลย มานึ่งข้าวถ่าสามหัวสี่หัว ปิ้งขาเป็ดสองโต
ขนม น้ำส้มน้ำหวาน
เตรียมถ่าคนงาน
บ่ได้ให้เขากิน
เออ ให้เขากินโลด
เมื่อยก็พักด้วยนางว่ะ
มาดังกับไผน่ะ
สองไอ้น้อง
เออ กับผู้ชายน่ะ
หรือว่า
<laughs>
เอาสิมาอีกมื้อนี้
ให้เขามาแล้วนะ
มามื้อนี้เขาสิจำหน้าเขาเอง
เออ บอกว่าซอยเองมื้อนึง
เขาเอาสิซอย
บอกเขา ใครก็ไปรอ ไปคอยกูก็จะด่ากันเลยกูก็ได้เนาะ
โอ้ย จะบ่มีคำสิว่าเฮ้ย แบบว่า
<laughs> โลกาถ่าสามมื้อ
กะยอมเบิด
เออ
ข้าวหม้อเต็มหมด
ข้าวแล้วก็ซื้อของมาเตรียมไว้ ไปแบกสอง
ข้าวนึ่งบ่หมดเลยก็ยัง
เขาบ่เกิดว่าเขาสิมาของเจ้าเด้อมื้ออื่น
เออ
กูก็มา
เตรียมเลย กลางคืนมาแม่ก็มาเขาเต็มกระซา โทรมา 9 โมง 10 โมง
ว่า
กลางคืน บ่ได้มาเด้อ สิไปเฮ็ดไง เบิดค่ะ
เบิดคำบรรยายพี่น้องเอ้ย
มานั่งเขาย่าง
โอ้ พี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้กิน เขาสิได้ด่าเฮานี่แหละมื้อนี้นะ บ่ลงนำนานำไฮ่นำเขานี่
เขาสิด่าบ่ค่าเอาเด้ โอ้ย ให้แหละ ฟ้าวไปไสเด้
ฟ้าวเลยเอ้ย เมื่อย อยาก
กูแฮงยังเตอะอยู่
บ่อยากได้ก้าหญ้าลงให้นะ ลงลุ่มอีกบ่ <coughs> พี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกออก
บ่มีปัญญากินให้
มีแต่ไข่มันทางศิวิไลน่ะนะ เห็ดละโงก เห็ดเผิ้ง
บ่มีปัญญาไปหา
บ้านเมียบ่าวดาวลงทางมาบ้านใหม่
เออ บ้านเมียบ่าวดาว
แม่น แม่น บ้านใหม่
ไปทางไหนเฮ้ย
มาเอาอะ
แม่บอกลาแจ้งไป
โอ้ย
จักเลยก็บ่เคยไปจักเทื่อเอ้ย
ไปทางใดวะ ใหม่น้องหวาน
เหลือง
ออกเป็นหน้าดูเหรอ
เฮาก็บ่เคยไปจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ลงทางมา มาเอาเห็ดอันกับน้องไผ่น้องเคยอยู่นะศิวิไลว่าซั่น ฝนตกรินลงเรื่อยหลายวันบ่เว้นว่าง หนทางเที่ยวเปียกเปื้อนหลายแท้แต่ขี้ตม มาซื้อแนวอยู่แนวกินให้คนงาน คนงานก็บ่มีหยังดอก สาวจอยแล้วก็อีเทพ อีเทพก็ปวดหัวนะฮะ
นางแล้วแหละ นางเฮ้ย อยากกินแกงหน่อไม้แต่บ่มีเงิน บ่มีเงิน
บ่มีเวลา
อยากไปหากันนะ
บ่มีเวลา โอ้ย มื้อนั้นเจ๊ดำแกงแซ่บแซ่บเฮ้ย
ในคลิปก็ โอ้ย อยากสิเด้ มื้อมาลงนะ
ได้ปลาแดกแซ่บมา
เอามาใส่
มาจากเซโน
แกง
ปลาแดกจ้ำเฮ้ย
เออ ก็ได้เอาปลาแดก
เออ ปลาแดกจ้ำแล้วก็เอาใส่แกงแซ่บ
เออ ขายในตลาดเซโนน่ะ แซ่บบ่
เออ
ในแจหาได้
เออ
อู้
ตลาดแลงไหน
เออ เออ กูอยากซื้ออยู่มื้อน่ะ
แจทางนี้
เออ
เออ นั่นแหละมีเจ้าเดียวขายปลาแดกนั่น
แซ่บบ่เฮ้ย
เออ มึงซื้อโลด ใส่ปลาแดกจ้ำนะซะ จ้ำกับแกงนะซะ อันเดียวกัน โลละ 20 พัน โอ้ย ขาด
อยากได้ปลาแดกดิ อยากได้มาใส่หยังแกงหน่อไม้
ใส่แกงหน่อไม้ ใส่ตำแตง ตำบักถั่วได้เบิด แซ่บเลย
มันเป็นตุ่มหลวงอยู่ได้
เออ หอม ย่างผ่านมึงบ่ได้กินบ่
ได้กินแล้วจนอยากเว้ย
<laughs>
ผัดอัน มื้อมาแต่น่ะเด้
มื้อมาแต่บวช บวช
คนเต็มรถ คันสิซื้อปลาแดกเขาอยากเขาด่ากู
มื้อมาแต่บวชมันพ่อบุ้มเด้ เขาซื้อลงมา 2 โลพุ้นเด้
พอย่านแบบว่าคนเต็มรถเนาะ ไปซื้อปลาแดก
บ่ บ่แม่นนั่นนี่นะ มีแต่หอม
มันเกรงใจเขาเจ้านะ คนเต็มรถ เขาสั่งไปซื้ออยู่ ยายน่ะขายอ่ะ เราขอขายแต่ปลาแดกอย่างเดียวเราตัก
โอ้ย ฝนกันเนาะ ตาย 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 พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่พายมาดำนาเลย ก็
นี่รับว่าดีกว่า
พี่น้องเอ้ย ฝนดีฝนริน ที่ได้ ฝนดีฝนริน
แม่ไม่ได้เอาไปฝาก
เอาโก้มาบ่
ตับเป็ด มาหัวใจหมู พี่น้องจ้า พอนี้ก็สิลาแล้วพี่น้องจ้า สิเอาปีกเมือแล้วบัดนี้ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี